เขาคือใครครับทีมชาติไทย U17 นะครับได้มีการดึงเจคไทเลอร์เฟลเชอร์นะครับกองหน้าวัย 15 ปีของเลสเตอร์ซิตี้ครับมาทดสอบเข้าแคมป์เก็บตัวกับทีมชาติไทยในชุดนี้นะครับก่อนจะไปลุยศึก U17 ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกครับแข่งขันเดือนตุลาคมนี้ก็ถือว่าเป็นดีลที่น่าสนใจนะครับสำหรับทีมชาติไทยที่จะได้มีนักเตะลูกครึ่งดีกรีจากเลสเตอร์เนี่ยมาร่วมฝึกซ้อมกับทีมนะครับก็อาจจะเป็นมิติใหม่ๆได้เหมือนกันนะครับก็ เจคไทเลอร์เนี่ย เล่นตำแหน่งกองหน้านะครับอายุ 15 ปีสูง 175 เซนติเมตรนะครับเขามีคุณแม่เป็นคนไทยครับเกิดในไทยแต่ว่าถูกดึงมาเข้า academy ของเลสเตอร์ตั้งแต่อายุ 11 ปีนะครับผลงานของเขายอดเยี่ยมมากโดยเฉพาะการทำประตูครับก็เคยแฮตทริกใส่เวสต์บรอมวิชอัลเบียนแล้วก็เคยยิงประตูชัยใส่ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับในฟุตบอลทัวร์นาเมนต์ระดับเยาวชนด้วยเหมือนกันนะครับผมสอบถามมาเซอร์เจเด็ดมีล่าไปนะครับกุนซือทีมชาติไทย U17 เซอร์เองก็บอกนะครับว่านักเตะคนนี้จุดเด่นนั่นก็คือความกล้าเล่นแข็งแกร่งดุดันนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่นักเตะไทยส่วนใหญ่ไม่มีตรงนี้นะครับแล้วก็มีรูปร่างที่ถือว่าสูงเหมือนกันเห็นภาพจากการสเกลมาของทีมงานที่มาดามแป้งเนี่ยส่งมาให้เองก็มองว่าน่าสนใจแล้วก็ยิงประตูได้ดีด้วยเหมือนกันนะครับ แต่ก็ต้องดูอีกทีนะครับว่าจะให้เจคเล่นตำแหน่งไหนจะเป็นหน้าเป้าหรือว่าจะมาเป็นตัวปั้นเกมก็คือกองกลางตัวรุกนะครับก็ทางมาดามแป้งเป็นคนส่งสเกลเนี่ยซึ่งก็ไม่ได้บอกว่าเจคเองจะติดทีมชาติไทย 23 ตัวในการไปลุยศึกชิงแชมป์เอเชียครั้งนี้อย่าง 100% นะครับเพราะว่าจะมีการเข้าแคมป์ก็แคมป์เนี้ยเป็นการวางแบบ 3 แคมป์เลยนะครับก็คือแคมป์แรก 1-7 กันยายนนะครับแล้วก็พัก1 week ให้การมาเตะไปทำนะครับมาลุยต่อแคมป์2คือ 14-21 กันยายนนะครับก็จะมีการเก็บตัวแล้วก็อาจจะมีการอุ่นเครื่องทดลองทีมนะครับแคมป์3 สัปดาห์เลยครับในเดือนตุลาคมก่อนที่จะแข่งขันในวันที่ 19-27 ตุลาคมนะครับก็จะเป็นการตัดตัวแล้วนะครับจาก 50 รายชื่อที่ได้มีการส่งไปเนี่ยใครจะเหลือเป็น 23 คนสุดท้ายนะครับก็ต้องรอติดตามกันไปว่าเจคไทเลอร์จะโชว์ฟอร์มให้กับทีมชาติไทยในช่วงฝึกซ้อมหรือถ้าติดไปเนี่ยในการแข่งขันจะทำได้ดีแค่ไหนนะครับก็ดูจากสไตล์นะครับจากวิดีโอ scout ที่ทีมงานได้ส่งมาให้กับทาง Thairath นะครับก็เห็นว่าเขาเป็นสไตล์เตะที่ถือว่าต้องมีพื้นที่ในการที่จะไปกับบอลนะครับแล้วก็เล่นบอลหลังลายได้ดีไม่ใช่สไตล์ที่ว่าจะเป็นคนเก็บบอลพักบอลแล้วก็ไปต่อได้คนเดียวนะครับคือต้องมีเพื่อนในการแทงบอลเข้าช่องมาให้แต่พอถ้ามีบอลแล้วไปกับบอลได้มีพื้นที่ได้มี speed ในการวิ่งแข่งกับกองหลังเนี่ยถือว่าน่ากลัวนะครับเพราะว่า speed ต้นดูแล้วเนี่ยทำได้ยอดเยี่ยมเหมือนกันนะครับสไตล์จริงๆผมว่าถ้าเทียบกับนักเตะเลสเตอร์เนี่ยมันก็มีความคล้ายคลึงกับเจมี่วาร์ดี้เหมือนกันนะเพราะว่าเร็วแล้วก็ยิงคมด้วยครับหลายแฟนนะครับมองยังไงที่สมาคมฟุตบอลนะครับไป ดึงตัวเจคไทเลอร์มาทดสอบมาเข้าแคมป์กับทีมชาติไทย U17 นะครับจะช่วยยกระดับทีมของเราได้ดีมากแค่ไหนนะครับคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยในคลิปนี้ครับ ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกดติดตาม Subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ